<laughs> หนักแล้วซิเดอร์ลิเวอร์พูลหนักจริงหนักไปหน้าแล้ว คือ เห็น ดูแล้วนี่เห็นดูแฟนบอลแล้วนี่อียะ เห็นดูนัดเลยจริง โอ้พูดถึงเกมเมื่อสักครู่นิดนึงแล้วกันนะครับที่เพิ่งดูจบไปครับ มันเฉยเลยนะครับบอร์นมัธเจอกับลิเวอร์พูลเป็นเกมที่มันระดับ5ดาวอีก1เกมในฤดูกาลนี้นะครับสถานการณ์พลิกไปพลิกมานะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นบอร์นมัธที่มายิงในช่วงท้ายเกมครับอามีนอัตลี่เป็นคนยิงประตูชัยเข้าไปนะครับลิเวอร์พูลแพ้ครับโอ้โห นี่ครับตอนแรกนี่สถานการณ์นี่มันเหมือนจะกลับมาเทมาหาลิเวอร์พูลแล้วนะครับหลังจากที่ ไล่ตามตีไข่แตกได้ในครึ่งแรกและครึ่งหลังนะครับมาได้ฟรีคิกสุดสวยเปลี่ยนจุดและยิงเข้าไปโดยโดมินิกโซบอสไลกำลังจะเป็นพระเอกอยู่แล้วนะครับโซบอสไลแต่สุดท้ายครับอามีนอาร์ตลี่ก็มาขโมยแต้มสำคัญไปในช่วงนาทีสุดท้ายยิงเข้าปุ๊บผู้ตัดสินเป่านกหวีดปิดปิดปลีด หมดนกหวีดแล้วก็ไม่ได้แก้ตัวเลยนะครับ วันนี้หลักๆที่จะพูดถึงลิเวอร์พูลนะครับคือโอ้โหแบบ ใช้คำว่า เรื่องของ ไอเดียในการเข้าทำของลิเวอร์พูลครับ อาการหนักเพราะว่าตอนนี้ต่อให้คุณจะส่งใครลงเล่นก็ตามนะครับมันเหมือนมันเล่นไม่เข้าขากันนะครับถ้าเราอยู่ในยุคของเจเกนคล็อป ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนนะฟิลิปเป้คูตินโญ่ อะไรก็แล้วแต่นะในยุคก่อนหน้านี้หรือจะเป็นยุคคล็อปที่แบบเด่นๆก็คือมาเน่ซาร่าฟิมิโน่ก็เล่นเข้าขารู้ใจ กันเป็นอย่างดีนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับซาร่าก็ top form ฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆต่อให้ส่งใครลงเล่นมีหลุยส์ดีอาร์สหน้าตัวเป้าขยับโชต้ามาเล่นขยับดาวิดนูนเยสมาเล่นก็ถือว่ายังประสานงานยังเชื่อมต่อกันติดนะครับแต่รอบนี้นะครับลิเวอร์พูลคือ ไม่ว่าจะจับซาร่าไปยืนตรงกลางไปยืนปีกฟลอเรียนเวียตไปยืนซ้ายไปยืนขวา จับกักโปลงเล่น เอาโซโบสไลเล่นกลายเป็นว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลนะครับมันจูนกันไม่ติด มันต่างคนต่างเล่นจังหวะสุดท้าย จังหวะเดิมที่เป็นฤดูกาลก่อนๆมันควรจะจบได้แต่ลิเวอร์พูลทำของง่ายให้เป็นของยากจบกันไม่ได้ วันนี้ไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะลิเวอร์พูลก็มีโอกาสเยอะนะครับครองบอลบุกเยอะกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน ครองบอลเหนือกว่าดูดีกว่าการเข้าทำอะไรต่างๆครับแต่กลายว่าพอบทที่จะเสียประตูครับลิเวอร์พูลก็มาเสียประตูแบบหมูหกอย่างเช่นประตูแรกที่ บอร์นมัธได้ประตูนะประตูแรกนี่คนที่ยิงเข้าไปเป็นเอวานิลสันนะครับโอ้โห จากจังหวะที่เฟอร์กิลฟานไดอะครับมันควรจะเคลียร์บอลแบบให้ขาดเตะปุ้งเดียวออกก่อนค่อยว่ากันไปจับบอลพอจับบอลปุ๊บเหมือนไปตั้งบอลให้กับไอ้สกอตนะครับที่ลุยมาแล้วก็จับบอลได้ปาดเรียดมาให้กับอีวานนิลสันยิงเข้าไป จากบุกอยู่ดีๆแล้วก็มาเสียประตูแบบไม่ควรจะเสียครับโดนนำเฉย จากนั้นไม่พอครับไอประตูที่2ครับประตูที่2นี่ถือว่า มันไม่ควรจะเสียยิ่งนักนะครับจังหวะที่โจโกเมสมีอาการบาดเจ็บตอนนั้นกำลังจะเปลี่ยนตัวแล้วก็ลิเวอร์พูลเล่นมีผู้เล่นแค่10คนจังหวะสวนกลับขึ้นมาของบอร์นมัธนะครับ ไม่มีใครไปตัดฟาวล์และปรากฏว่าสุดท้ายเสียประตูในจังหวะที่ลิเวอร์พูลเหลือ10คน จังหวะที่ปฐมพยาบาลกันอยู่โอ้โหกลายว่ามันไปเสียลูก2นะครับ กำลังใจพอเสียลูกแบบนี้ มันเซ็งไงครับตามหลัง2ประตู จากลูกเสียแบบไม่ควรเสียทั้งๆที่เกมก็ดีอยู่ไม่ใช่เกมไม่ดีนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายมันไม่คมมันกองหน้ามันยังสเปะสปะกันอยู่ โดนไป2ลูกแต่ยังโชคดีนะครับที่เฟอร์กิลฟันไดมาโขกประตูแก้ตัวได้ไล่เป็น1-2ก่อนจบครึ่งแรกตีไข่แตกได้ทำให้ความหวังของลิเวอร์พูลกลับมาในช่วงเวลาที่ถูกที่ถูกเวลาพอดีเป๊ะ ครึ่งหลัง ลิเวอร์พูลก็แก้เกมครับส่งแอนดรูโรเบอร์สันลงมาแทนเคอร์เคสส่งอีกิติเก้ส่งเคอร์ติสโจนลงมาก็ถือว่าเกมก็เริ่มดีขึ้นคุมแดนกลางก็เหมือนลักษณะก่อนที่จะโดนบอลหมัดยิงอะครับก็คลองบอลบุกเยอะกว่าแต่ปัญหาก็นั่นแหละครับอย่างที่บอก โมซาร่าเอยฟอเรียนเวียต โกดี้กักโปก็ต่างคนต่างเล่นกันไปทั้งหมดนะครับโดมินิกโซโบสไลมัน ต่อบอลกันได้ครับต่อบอลปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ว่าจังหวะสุดท้ายในการเข้าทำมันไม่เฉียบคมครับสำหรับลิเวอร์พูลความเป็นเพชฌฆาตมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ยังโชคดีลิเวอร์พูลที่ ในช่วงนาที 80 มาได้ลูกฟรีคิกแล้วก็ฟรีคิกเปลี่ยนจุดก็ถือว่าทำได้ดีนะแล้วก็ยิงปั่นโค้งเข้าเสาไกลครับของโดมินิกโซบอสไลก็เป็นการยิงฟรีคิก2เกมติดต่อกันกลางสัปดาห์เพิ่งยิงใส่ โอลิมปิกมาร์เซย์มาเกมนี้ก็ยิงตามตีเสมอกับลิเวอร์พูลและรูปเกมของลิเวอร์พูลครับก็พยายามบุกบุกบุกแต่เกมรับของลิเวอร์พูลเกมนี้ผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลที่ดูคลิปนี้อยู่นะใครเป็นบ้างคอมเมนต์มาหน่อย การขึ้นเกมสวนกลับขึ้นมาของบอร์นมัธแต่ละครั้งครับแฟนลิเวอร์พูลนี่ นั่งนี่คือหนีบก้นแน่นอนครับนั่งหนีบก้นหรือว่านั่งจิกเท้ากับถ้าเกิดนั่งดูนะ ต้องมีจิกเท้ากันบ้างแหละต้องมีหนีบก้นกันบ้างแหละหรือต้องเกร็งกันบ้างแหละเพราะขึ้นมาแต่ละทีของบอร์นมัธครับมันได้ลุ้นตลอด ผิดกับทางลิเวอร์พูลขึ้นไปก็ไม่สามารถจบได้แต่บอร์นมัธนี่มันบุกละทีนึงแต่ละทีแต่ละทีขึ้นไปนี่ได้น้ำได้เนื้อตลอดครับ มันเป็นสัญญาณเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วนะผมเชื่อแฟนบอลลิเวอร์พูลดูก็น่าจะคิดอยู่นะว่าเฮ้ยโดนบุกอย่างนี้บ่อยๆเดี๋ยวน่าจะโดนแน่แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผม เนี่ยวันนี้พอผมเห็นบอร์นมัธขึ้นมาไอ้ช่วงท้ายเกมอะครับที่ลิเวอร์พูลสวนกลับแล้ว ลิเวอร์พูลเล่นเกมรุกแล้วก็โดนบอร์นมัธสวนกลับมาแต่ละดอกที่แบบบอร์นมัธมีโอกาสลุ้นยิงมันแทบได้ประตูตลอดนะครับสุดท้ายเขื่อนแตกจนได้ ลูกสุดท้ายครับจังหวะชุลมุนหน้าประตูแล้วก็เสียแบบง่ายๆครับอัตลี่อามินอัตลี่นะครับก็ ยิงเข้าไป สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ไม่ได้แก้ตัวเลยครับลูกนั้นส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายแล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกม ลิเวอร์พูลแพ้อีกแล้วครับผมก็หยุดสถิตินะครับหลังจากที่ไม่แพ้ใครมาอย่างยาวนานลิเวอร์พูล13 เกมติดต่อกันที่ไม่แพ้กลายเป็นว่าแพ้อีกแล้วครับเกมนี้นั่นหมายความว่าการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครับลิเวอร์พูล ผลงานในช่วงหลังนี้ถือว่า ย่ำแย่มากๆเลยนะลิเวอร์พูลนะครับฟอร์มการเล่น เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนลิเวอร์พูลนี่ เล่นเกมพรีเมียร์ลีกนี่เดี๋ยวนะนัดล่าสุดแพ้ นี่ครับ โอ้โหลิเวอร์พูล ก่อนหน้านี้เสมอมา4เกมรวด แล้วเกมนี้ มาแพ้อีกเท่ากับว่า5นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลไม่ชนะใครเลยครับ เสมอ4แพ้ไป1โอ้โหครับ ผลงานแบบนี้ครับดูทรงแล้วมีโอกาสที่ อาร์เน่ชล็อตอาจจะไม่รอด ดูแล้วข่าวดีน่าจะมาเร็วๆนี้ครับน่าจะถูกใจแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนนะครับอันนี้คือพูดตามหลักความเป็นจริงนะเพราะอยู่ไปก็ เริ่มที่จะ ลำบากแล้ว และเดี๋ยวถ้าวันพรุ่งนี้นะเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกิดเล่นตลก แล้วไปชนะอาร์เซนอลขึ้นมาครับ จะถีบลิเวอร์พูลตกร่วงลงมาจากอันดับ4นะครับหรือแม้กระทั่งวันพรุ่งนี้ แมนยูไนเต็ดได้แค่แต้มเดียวนะแมนยูได้แค่แต้มเดียวพรุ่งนี้ยังไงก็ถีบลิเวอร์พูลลงมาอยู่ใต้แมนยูแน่นอนนะครับและถ้าเกิดเชลซีเก็บ3แต้มอะไรได้เหนือพาเลซเชลซีก็จะแซงขึ้นอันดับ4นะครับก็ลุ้นกันมันแต่ว่าลิเวอร์พูลตอนนี้แต้มหยุดอยู่ที่36แต้มอาจจะโดนทั้งแมนยูและเชลซีแซงได้ในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นสถานการณ์ที่ เหนื่อยสำหรับลิเวอร์พูลจริงๆนะครับในการลุ้น top four ฤดูกาลนี้ ปัญหาก็คือเกมรุกจบประตูไม่ได้เกมรับเสียประตูง่ายมันก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆเกมแล้วอาร์เน่ชล็อตยังไม่สามารถแก้ได้เลยนะครับประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับแล้วฝากไว้เหมือนเดิมซูซูกิฟลองนะครับซื้อมาขับตอนนี้เท่ไฉไลอย่างแน่นอนครับดูดีไซน์สวยไหม ดอกเบี้ย 1.99% นะครับผ่อนเดือนหนึ่งไม่ถึง 7,000 แล้วก็มี Maintenance Package ครับโปรแกรมบำรุงรักษารถฟรี 7 ปีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นครับซื้อมาขับตอนนี้สบายใจหายห่วงไป 7 ปีนะครับแล้วก็ อยากไปลองขับก็ไปลองขับกันได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับหรือสินค้ารุ่นอื่นๆของ Suzuki ครับก็ไปดูกันได้นะครับที่ www.suzuki.co.th นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ